สวัสดีค่ะ วิธีการใช้เครื่องวัดสีของห้องปฏิบัติการควบคุมคุณภาพอาหารคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิธีการเปิดเครื่อง กดหมายเลขหนึ่ง ยู พี เอส หมายเลขสอง Stabilizer กดปุ่ม Reset แล้วเปิดคอมพิวเตอร์ เมื่อเปิดคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว เครื่องวัดสีก็จะติดขึ้นมาให้ทำการวอร์มเครื่องวัดสีประมาณ สิบห้า นาทีแล้วจึงเริ่มใช้งาน เมื่อครบ สิบห้า นาทีแล้วเข้าสู่โปรแกรม Colorimeter ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เข้ามาสู่หน้าโปรแกรมเริ่มแรก กด Active View เพื่อกำหนดสเกลในการวัดค่าสี เลือก ซี ไอ อี แอล เอ บี จะทำการวัดค่าสีในรูปแบบ L star A star B star เลือก Illuminance ดี หกสิบห้า เลือก Observer สิบ องศา เลือก Display ให้กำหนดค่า ไอ ดี หรือชื่อตัวอย่าง จากนั้นคลิกโอเค ก่อนเริ่มการวัดค่าสี ทำการ Calibrate เครื่องหรือ Standardize กดปุ่ม Standardize ที่หน้าจอ Standardize คลิก Port Size ซึ่งจะมี สาม ขนาด ขนาด หนึ่งจุดสองห้า นิ้ว สำหรับวางถ้วยตัวอย่าง ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้ว สำหรับวางตัวอย่างขนาดใหญ่ ขนาด ศูนย์จุดห้า นิ้ว สำหรับวางตัวอย่างขนาดเล็ก เราจะทำการ calibrate โดยใช้ port size ขนาดใหญ่ วาง sample sample ring ลงไป ที่หน้าจอจะแสดงข้อความให้วางแผ่นกระจกสีดำ วางแผ่นกระจกสีดำลงบน Sample Port แล้วคลิกโอเค จากนั้นวางแผ่นกระเบื้องสีขาว ลงบน Sample Port แล้วคลิกโอเค ที่หน้าจอจะแสดงข้อความการ Standardize เสร็จสมบูรณ์ แล้วคลิกโอเค แสดงว่าเสร็จขั้นตอนของการทำ Calibration สามารถวัดตัวอย่างได้ การวัดตัวอย่างของแข็งที่มีขนาดชิ้นเล็ก ให้บรรจุตัวอย่างลงไปในถ้วยวัดตัวอย่าง จนตัวอย่าง ครอบคลุมมิดก้นถ้วย ทำการเขย่าเพื่อให้ตัวอย่างกระจายตัวทั่วถึง แล้ววางตัวอย่างบน Sample Port จากนั้นปิดด้วยฝาครอบสีดำ เริ่มทำการวัดตัวอย่างโดยกดปุ่ม Read Sample ใส่ชื่อตัวอย่าง แล้วคลิกโอเค คลิก Yes Output File ให้เลือก Cancel ค่าสีจะแสดงที่หน้าจอ แอล เอ บี star ทำการบันทึกค่าสี วิธีการวัดสีตัวอย่างของเหลวที่มีลักษณะใส ให้บรรจุตัวอย่างลงในถ้วย Sample Cup โดยใช้ริงวางลงไปที่ก้นถ้วย ตลอดเวลาของการวัดตัวอย่างควรจะมีภาชนะรองรับถ้วยตัวอย่าง ไม่ควรวางตัวอย่างลงบนโต๊ะตรงๆ การใช้ริงจะช่วยกำหนดระยะทางเดินของแสงให้มีระยะเท่ากันทุกครั้งตลอดการวัด เทตัวอย่างลงไปให้สูงกว่าขอบริง ระวังอย่าให้มีฟองอากาศ จากนั้นจึงปิดด้วยแผ่นปิดสีขาว แล้ววางตัวอย่างลงบน Sample Port โดยไม่จำเป็นต้องครอบด้วย cover สีดำ เริ่มทำการอ่านค่าตัวอย่างโดยกด Read Sample ใส่ชื่อตัวอย่าง คลิกโอเค ที่ Output File เลือก Cancel ค่าสีจะแสดงที่หน้าจอเป็นค่า แอล เอ บี star ทำการบันทึกค่าสี และทำซ้ำอย่างน้อยสามซ้ำ กรณีตัวอย่างที่มีแผ่นเรียบและมีขนาดใหญ่ ให้เลือก Sample Port ที่จะสามารถวางตัวอย่างได้พอดี ทำการ Standardize ตามวิธีการ ที่แสดงที่หน้าเครื่อง เลือกขนาด port size ให้ตรงกับ Sample Ring ที่เลือก คลิกโอเค แล้วทำการ Standardize ตามขั้นตอนที่แสดงบนหน้าจอ ตัดตัวอย่างให้มีขนาดพอดีกับ Sample Port วางตัวอย่างบริเวณที่ได้ระนาบที่สุดลงไป ปิดด้วย cover สีดำ เริ่มวัดตัวอย่างโดยกด Read Sample ใส่ชื่อตัวอย่าง คลิกโอเค Output File เลือก Cancel ค่าสีจะแสดงที่หน้าจอเป็นค่า แอล เอ บี star ทำการบันทึกค่าสี และวัดซ้ำอย่างน้อยสามซ้ำ สิ้นสุดการทดลอง เมื่อสิ้นสุดการใช้งาน ปิดเครื่องโดยปิดโปรแกรม แล้วปิดคอมพิวเตอร์ คลิก Shutdown คลิกโอเค ปิด Stabilizer ปิด ยู พี เอส